ปุ่มนี้นะคะเมื่อกดเข้ามานะคะ ก็จะเป็นการตั้งค่าต่างๆนะคะ ที่ เอฟ หนึ่ง นะคะก็จะเป็นการเปิดไฟหน้าจอค่ะ ที่ เอฟ สอง นะคะก็จะเป็นการตั้งค่าแบบปริซึมแล้วก็นะคะจะตรงกับคำสั่ง H B Z ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นการเปิดเสียงการแจ้งเตือนนะคะ เวลาเราหันมุมองศาทุกๆ เก้าสิบ องศานั่นเอง ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนึ่งนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ อย่างที่หนึ่งได้แจ้งไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ว่าวันนี้นะคะหนึ่งจะมาแนะนำนะคะ ปุ่มฟังก์ชันการใช้งานนะคะ ของกล้อง Total Station ยี่ห้อ GOWIN รุ่น ที เค เอส สองศูนย์สอง เอ็น ตัวนี้ค่ะ ค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ ว่าปุ่มฟังก์ชันการใช้งานของเขานะคะ มีอะไรบ้างค่ะ ค่ะสำหรับกล้อง Total Station ยี่ห้อ GOWIN นะคะ รุ่นนี้นะคะ หน้าจอแสดงผลของเขานะคะ จะมีสองหน้าจอนะคะจะเป็นหน้าจอ แอล ซี ดี นะคะสำหรับปุ่มฟังก์ชันการใช้งานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ปุ่มแรกเลยค่ะ ปุ่มแรกนะคะ คือปุ่มสีเขียวตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการเปิดเครื่องกันนะคะ ปุ่มถัดมาค่ะ จะเป็นปุ่มรูปดาวนะคะ ปุ่มนี้นะคะ เมื่อกดเข้ามานะคะ ก็จะเป็นการตั้งค่าต่างๆนะคะที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ ก็จะเป็นการเปิดไฟหน้าจอค่ะ ที่ เอฟ สอง นะคะ ก็จะเป็นการตั้งค่าแบบปริซึมแล้วก็นอนปริซึมนะคะ ต่อมาค่ะ ที่ เอฟ สาม นะคะ จะเป็นการเปิดเลเซอร์ชี้เป้าค่ะ เพื่อความแม่นยำในการเล็งของเรานั่นเองนะคะ สัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ จะเป็นการปรับความเข้มของหน้าจอนะคะ โดยเราจะใช้ลูกศรเลื่อนขึ้นเลื่อนลงตรงนี้นะคะ ในการปรับความเข้มหน้าจอค่ะ นี่นะคะ ค่ะแล้วเมื่อเรากดที่ปุ่มรูปดาวอีกหนึ่งครั้งนะคะ เขาจะเปลี่ยนหน้ามาเป็นหน้านี้นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นการตั้งค่าหน้าเป้าต่างๆนะคะสำหรับการตั้งค่าหน้าเป้านะคะ เดี๋ยวหนึ่งนะคะ จะมาสาธิตในคลิปต่อไปนะคะ กด อี เอส ซี ออกมาค่ะ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กด อี เอส ซี ออกมาค่ะ ปุ่มถัดมาค่ะ เป็นปุ่มเช็คค่าพิกัดนะคะต่อไปค่ะ เป็นปุ่มเมนูนะคะ เมื่อกดเข้ามานะคะ ก็จะเป็นโปรแกรมการใช้งานต่างๆนะคะสำหรับโปรแกรมการใช้งานต่างๆนะคะ เดี๋ยวหนึ่งนะคะ จะมาสาธิตในคลิปต่อๆไปนะคะ ปุ่มถัดมาค่ะ ปุ่มนี้นะคะ จะเป็นปุ่มที่ใช้ในการวัดระยะนะคะ ต่อมาค่ะ ปุ่ม เอ เอ็น จี ค่ะ เป็นปุ่มที่ใช้กดออกในการวัดระยะค่ะ ถัดมาค่ะ ปุ่ม อี เอส ซี นะคะ ปุ่มนี้นะคะจะเป็นการออกจากคำสั่งต่างๆนั่นเองค่ะ ปุ่มถัดมาค่ะ ปุ่มสีฟ้านะคะ หรือว่าปุ่ม Enter นะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นปุ่มที่เราใช้ในการตอบตกลง เข้าใช้โปรแกรมหรือว่าคำสั่งต่างๆนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันที่หน้าจอหลักของเขานะคะ ที่หน้าจอหลักของเรานะคะ บรรทัดแรกนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นค่าองศาแนวดิ่งค่ะ บรรทัดต่อมานะคะ เอช อาร์ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าองศาแนวราบค่ะ ต่อมาค่ะที่ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นชุดคำสั่งต่างๆค่ะ ที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ ก็จะตรงกับคำสั่งศูนย์เซตค่ะ ก็จะเป็นการเซตค่าองศาแนวราบตรงนี้นะคะ ให้เป็นศูนย์นะคะ เพื่อใช้ในการเปิดฉากหามุมนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะที่ เอฟ สอง นะคะ ตรงกับคำสั่ง hold นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นการล็อกค่าองศาแนวราบนะคะที่ เอฟ สาม ค่ะ จะตรงกับคำสั่ง H set ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นการตั้งค่าองศาแนวราบของเราค่ะ ต่อมาค่ะที่ เอฟ สี่ ค่ะ เป็นปุ่มที่เราใช้กดเปลี่ยนหน้าเพจนะคะ เพื่อไปยังหน้าที่สองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันในหน้าที่สองค่ะ ค่ะ มาหน้าที่สองนะคะ ที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ จะตรงกับคำสั่ง tilt นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นการเปิดค่าชดเชยตัวกล้องนะคะแนะนำนะคะว่าตลอดการใช้งานตัวกล้องนะคะ แนะนำว่าให้เปิด on ไว้ตลอดนะคะ ต่อมาค่ะที่ เอฟ สอง ค่ะ จะตรงกับคำสั่ง อาร์ อี พี นะคะ หรือว่า Repetition นะคะ คำสั่งนี้นะคะก็ใช้ในการวัดมุมซ้ำนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะที่ เอฟ สาม ค่ะ จะตรงกับคำสั่ง V เปอร์เซ็นต์ ค่ะ จะเปลี่ยนการอ่านค่าองศาแนวดิ่งตรงนี้นะคะ จากองศาให้เป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเองค่ะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่หน้าที่สามค่ะ กดที่ เอฟ สี่ ค่ะ เพื่อเปลี่ยนหน้าเพจค่ะ ค่ะ หน้าที่สามนะคะ ที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ จะตรงกับคำสั่ง H B Z ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นการเปิดเสียงการแจ้งเตือนนะคะ เวลาเราหันมุมองศาทุกๆ เก้าสิบ องศานั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะที่ เอฟ สอง ค่ะ จะตรงกับคำสั่ง R slash L นะคะ ก็จะเป็นการเปิดหน้าซ้ายหน้าขวาของแนวราบนั่นเองค่ะ ถ้าเรากดเข้าไปนะคะ สังเกตตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น เอช แอล ค่ะ กดอีกหนึ่งครั้งก็จะเป็น เอช อาร์ แบบนี้นะคะ ค่ะต่อมานะคะที่ เอฟ สาม นะคะ จะตรงกับคำสั่ง ซี เอ็ม พี เอส นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นการเซตศูนย์แนวดิ่งนะคะ ให้เป็นแนวราบนั่นเองค่ะ ค่ะ เพราะปกติแล้วนะคะ เวลาเราเซตแนวดิ่งนะคะ เราจะใช้การปรับหมุนเลนส์กระดกนะคะ ให้อยู่ในแนวตั้งค่ะ ในลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะสำหรับหน้าจอหลักของเขานะคะ ก็จะมีอยู่สามหน้านะคะ ค่ะปุ่มต่อไปนะคะก็ปุ่มตัวเลขและตัวอักษรนะคะนี้นะคะก็ใช้ในการป้อนข้อมูลต่างๆนั่นเองค่ะค่ะและสำหรับปุ่มฟังก์ชันการใช้งานนะคะของกล้อง Total Station ยี่ห้อ GOWIN รุ่น T K S สองศูนย์สอง N นะคะก็มีอยู่เพียงเท่านี้ค่ะ ค่ะและสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจกล้องสำรวจตัวที่หนึ่งสาธิตไปนะคะหรือว่าจะเป็นกล้องสำรวจรุ่นอื่นๆนะคะก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้นะคะที่สาขารังสิตค่ะหรือจะเป็นโชว์รูม P Number One จังหวัดสมุทรปราการก็ได้นะคะถ้าไม่สะดวกเข้ามาที่สาขานะคะก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้าและสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้ค่ะหรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง หก แปด สี่ สี่ หรือจะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะค่ะและสำหรับคลิปหน้านะคะหนึ่งจะมาสาธิตหรือว่าแนะนำอะไรอีกนะคะก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ